แบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่นะมึงจะเข้าอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่
มัน แบบทันนะมันเล่นไหมวะ
โอเคสวัสดีครับ ดูซิเช็คเสียง
เอียเอีย
ของ Core Keeper นะ
โอ้แหลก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 
ไม่แปลกปะ
ไม่จริง
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เปล่ากูล้อเล่นไอ้เหี้ย
มึงอยู่ตรง
มึงอยู่ในนั่นแหละ
โซฟิกเตอร์เหรอ
ส่วนฟิกเกอร์ใช่
โซฟิกเตอร์เหรอ
ไอ้เหี้ยมึงแบบ สะสมไม่แบบเกลื่อนมากไปไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่อย่างอันอย่างนั้นเจออันใหม่ก็ใส่เจอ กูไม่ได้แบบสะสมซ้ำๆอยู่แล้ว
อ่ะ มึงอยู่ไหนของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วมอนลาแม่งแตกไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมอน
แตกเหรอ
มอนลามันแตกล้างแตก
อ้าวแป๊บนึงจะไปช่วย
ไม่เยอะหรอกไอ้เหี้ยกูมีธนูเทพอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วแหละ
ไม่รู้
โอ๊ยอะไรอ่ะกูติดอะไรวะโอ๊ยกูติด โอ๊ยอะไรยางเหี้ย
เอาประตูออกไปดิ ไอประตูมาแปะดิเอาประตูมาแปะ
โอเค กูอยู่กับกูเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้อยู่กับกูนะ
ไม่ไงว่าต้อง drop อยู่ด้านหน้านั้นต้องอยู่ในตัวมึงดิ
อ๋อเจอละเจอละเจอละ
อันนี้สำหรับคนที่ชอบโทษตัวเองนะ
อ้าวไอ้สัตว์กดผิดไอ้เหี้ย
อะไร
สำหรับคนที่ชอบโทษตัวเองนะ
กูจะโทษมึงด้วยไอ้สัตว์
เนี่ย อยู่นี่อยู่ในกล่องนี้สีแดงอะ
ไหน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 
เนี่ย
สีแดงใช่ไหมโอเคไปไปกัน
มาเนี่ย
มีแท็กแฟนอาร์ซัดด้วย
มึงเห็นอัน มึงเห็นแต่รับมอนสองอันปะบอสอะตรงนั้นแหละ
ไม่เห็นไม่เห็นเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะตอน
มึงเห็นประตู ซ้ายบนปะ
โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายบนปะ เออจริงเฉียงอะเออ ไปตรงนั้นแหละ
อันนี้ก็แบบเอามาไลฟ์แบบแค่แป๊บเดียวนะฮะแล้วก็จะไปแล้ว เล่น Valorant ต่อ ผมภาพอาจจะแบบเขาเรียกอะไร balance มากขึ้นนะเพิ่งเปลี่ยน CPU อวยจานเว้นอวย CPU ใหม่
ทางนี้ ไปดิขึ้น
ชุดผมเนี่ยแปลกๆหน่อยก็ไม่แปลกไม่ต้องแบบแปลกใจนะเพราะว่า อาจารย์ไม้แก เล่นไปเยอะแล้วแต่ผมแม่งแบบนานๆทีแบบกลับมาเล่นทีนะฮะอัปเดตใหม่ค่อยแบบ
ไออันนี้
นั่นแหละ
ไม่ข้างในไปยิงไปเซตชาวไร่อยู่เลยข้างอันนี้ใส่
อันนี้ อัน เออ
costume ไปเฉยใส่ costume แบบทับเข้าไป
เอาละ
ข้างในเป็นเซตแค่ชาวไร่
แล้วก็อันนี้เป็นเทคนิคที่เกมมันยังไม่แก้นะฮะณเวลานี้ก็คือเอาผมมาปู <laughs> ก็เราก็จะไม่ได้รับ
เอาพวกมาปูช่วยได้แต่
damage รับ damage จากข้างล่าง
หนอนนะขูดได้แล้ว เดี๋ยวต้องแก้
ไม่เป็นไรหรอกโอเคมาจัดไป
วาง
น่าจะไม่กี่นาทีมั้งเรามีแบบธนูเทพทั้งคู่ เฮ้ยเบาเบาหนู
ที่เราปล่อยวิอยากรู้เหมือนกันเป็นดอกทองไปตัวอะไรเดิมปะ
ฮะอะไร เอ้ยแล้วทำไมมันเล็งแต่กูล่ะ
ไม่ดูดิ
อ้าวตายแล้วนี่ อ้าว easy เกิน
แบบมันก็ขุดไปให้หมดเลยนะ
ดูสิ มีเอ้ยแหวนต้องสับซาวินวะ
ที่เหลือก็สุ่มๆเอา
เฮ้ยแล้วมี figure ด้วยอ๋อแต่น่าจะได้หมดเลย
เอ้ย ใช่ใช่ ปกติของเซตอีเวนต์มันก็ปกติ
ปกติ สร้อยคอสังเวยชาวซาวิน
เอ๊ะ แต่มึงได้ดาบด้วยกูไม่ได้ดาบเลยนะเว้ย
อ่ะดาบเลย
แต่ขอเนื้อแล้วกันนะ
อ๋อเศษดาบนะ
ขอเนื้อ เออกูเซตที่กูได้แบบ เซตสลามกูได้แต่ของสลามเว้ย
ก็คือซาวินพลังชีวิตเมื่อโจมตีแล้วประชิดโดน damage ลบ 4.5 วัต
ไอ้ง่ายอะเซตฮาโลวีนอะมันลบตัวได้มึงได้แบบแง่ลบหมดเลยอะ
มีโอกาสบวก6ที่จะโดนโจมตีติดพิษลดการฟื้นฟูพลังของศัตรูลง 75% damage บวกลบ 3.8 3.8% โอ้โห hard mode กันนะเนี่ย
คือถ้าใคร damage ไม่หนักอะถ้าใคร damage ไม่หนักไม่ใช้ไม่ได้จริงอันนั้น อะพอไหม
ผีบลำพึ่งมาดามเฮียนอ่ะอันสุดท้าย มีไงมึงก็เก็บนี่จะหมด
กูเก็บไว้แล้วกูเอาไปตั้งไว้แล้ว
มา แต่ฮาโลวีนอันสุดท้ายนะเราก็ไม่ได้นี่เราไปดูไล่ฟักทองมึงหน่อยแล้วกันทั้งนั้นนะ
โอ้กูยัง กูเพิ่งกูทำใหม่กูยังไม่ได้สร้าง จะปลูกได้อยู่อ่ะ จะปลูกให้ดูด้วย
พี่เอซันมันเล่นว่ะพี่ มันชวนอยู่เลยครับ
เอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> มัวแต่มองแชท
ชวนเล่นวาโลอยู่ เล่นก่อนเลยเกมหนึ่งฝึกก่อน
โอเคเหมือนเดิม
มือใหม่ อันนี้มือใหม่จัดๆเลย
เนื้อ ของก็ไม่ได้ดีมากเนาะเอาเถอะแค่นี้แหละ
เอาไงแหวนมึงจะเก็บไปเหรอ
เก็บไปหมดแหละเดี๋ยวก็ไปย่อยไง
อืม
กล่องเก็บกล่องมาด้วย
เก็บดิเก็บไว้
เดี๋ยวก็เอาไปย่อยไงหมายถึง
กูเก็บฟิกเกอร์แล้วกัน
พิกเกอร์ไงมันก็ต้องแบบหมดแล้วนี่โอเค หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูไล่ฟักทองแล้วกันแบบคลิปแม่งสั้นเกินนี่
ไม่มี ปัญหาคือไม่มีไร่ฟักทองไง
ไอ้สัตว์ผิดทางไอ้เหี้ยมีคนพาหลงครับอาจารย์
ผิดทาง เฮ้ยกูไม่ค่อยมา
จะหิวแล้วสิ
ได้ฟิกเกอร์แล้วส่วนใหญ่ไม่จำเป็นก็ไอ้นี่
แป๊บนึงนะ
หน้าลาวก็ทำไปแล้ววะ เพิ่งทำไม่กี่วันก่อนเองเป็นไร่ เอ้ยไม่ใช่ที่ฟาร์ม
รู้สึกว่า
บึงทำ
วันนี้จะมีความสุขจังเลยเนี่ย ไปลดความสุขกันไหม
หืม
ไอ้เหี้ยมีคนพาหลงครับอาจารย์
ไปลดความสุขในวาโลกันไหม
เฮ้ยกูไม่ค่อยมาครับผม
จะหิวแล้วสิ
ปกติก็ไม่ค่อยมีความสุขแล้ว
นี่
<laughs> จริง
มึงอยากเศร้าอ่ะวะ เอ้ยไม่ใช่ที่ฟาร์ม
เศร้าก่อนนอน
ไม่ใช่เจ้าตัวเรียกว่ามึงอยากหงอยเหรอเรื่องนี้อย่างนี้ว่ะ
คือแบบเอาจริงไม่รักชีวิตแล้วอ่ะ
มีความสุขจังเลย
อยากหงอย
กันไหม
ไปเล่นกับ แกไม่ได้
ความสุขไหนวะ
อ่า
เรื่องอย่างเงี้ยดีกว่า
เดี๋ยวได้รู้ไอ้เหี้ยสัจธรรมของชีวิตอะไอ้เหี้ย
บอกเลยใครโจกับจาไม่ได้ก็เดียวกันนั่นแหละ
ไม่ได้เล่นเก่งนะไอ้เหี้ยแต่สั่งเก่งไอ้สัตว์นี่เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ลดความ ก่อนนอน
IGL ไง In Game Leader
โอ้ยไม่นะกดพีท
<laughs> เอาจริงไม่รักชีวิตแล้วอ่ะ
อยากหงอยไปเล่นกับ แกไม่ได้กดของผิดอ่ะไม่นะ
อ่า
อันนี้
เดี๋ยวได้รู้ไอ้เหี้ยสัจธรรมของชีวิตอะไอ้เหี้ย
แต่ฟักทองมีอยู่นะเป็นฟักทองอ่ะฟักทองอ่ะที่ปลูกไว้มีอยู่ในกล่องอาหารอ่ะ
ไหนไหนไหน ไม่ได้เล่นเก่งนะไอ้เหี้ยแต่สั่งเก่งไอ้สัตว์นี่เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย มันได้อะไรบ้างอะไหนดูดิ
ก็ นี่พวกเอฟเฟกต์เหรอพวกเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ชั้นล่างๆนี่ไอแถวล่างๆหมดเลย
อ๋อ พลังชีวิตบวก 4.3 ทุกวินาทีนาน20วินาที
นี่แถวล่าง
ปรุงได้
กล่องเนี้ยเว้น นี่คืออันที่แบบ
ปะทองเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ทำจาก แถวล่างๆหมดเนี่ยคืออันที่ทำจากฟักทองอ่ะ ครับจากฟักทอง
เสียงลืมไปว่าเสียงมันจะไอ้นี่นี่ว่าปิดก่อน
มันจะเพิ่ม damage การขุดอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนาฬิกาปลุกแป๊บนึงนะ
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
คิดมาแล้ว
Yes นี่
ตื่นได้แล้ว
ตื่นได้แล้วพวกขี้หีนี่ดึกแล้ว
อืม
โอ้เย่
หาคนมาไลค์ให้ในช่องอยู่
หาคนมาไลฟ์ให้ในช่อง
อืม
เอาแรมเอาของกูไปดีเออเดี๋ยวมึงก็รู้
อืม
และพริกไทยตะปุ่มตะป่ำหายากความเร็วเคลื่อนที่บวก
มา
3.36
เอาจริงมันน่าจะมี
ความเร็วโจมตีประชิด
แอปไว้ไลท์
พลังชีวิตบวก 3.9 ทุกวินาที20วินาทีจะเป็นการขุดบวก89โอเค
แอปใน Play Store ลองหาดูดิ
ซุปเมนูตะปุ่มตะป่ำพลังชีวิตบวก 4.3 ทุกวินาทีนาน20อ๋อบวก damage ขุดกับพลังชีวิตนิดหน่อยเนาะเออ
ก็คือ damage อ่ะคือฟักทองได้ ความสามารถคือ damage ขุดอ่ะกับความเร็ว5ติด5ติดหายากนะ
เหรอ
อันนี้อะไรวะว่ากล่องนี้ไอ้มึงเห็นปะมึงเห็น
ว่าหายากหมดเลยปะ
rabbit ที่ไทยปะสี่อันเนี้ยคือระดับสูงสุดเลยเว้ย
อ๋อ เอ้าอ๋อมันไอ้นี่นี่หว่ามี หายากเออนี่หายากเออบวกเยอะบวกเยอะ
อันนี้อันดับหายากซอสหายากอีกทีอันเนี้ยในกล่องเนี้ย
เดี๋ยววะ
โอแมคดอล
อันเนี้ย
ก็คือ
ฟาร์ม
กล่องเนี้ย
ต้องไอ้นี่ใช่ไหมไอ้แป๊บนะ ยังไม่ได้กดโอเคอ่ะโอ๊ยกูกดผิดไอ้เหี้ยลืม
กูเล่นอยู่วะ
ไอเนี้ยมึงเห็นไอ้พริกไทยปะเออนั่นนะอันนี้คือของหาย
รอ
อ๋อ
ระดับหายากของหายากอีกที
มหากาพย์อะนะโอ้ โห106เลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยกิดเค ก็คือต้องเอา
ยากนะเว้ย
skill ทำอาหาร
ต้องเอาอาหารเต็มอะ100อันได้แค่เนี้ย
นี่ปะ
100อันแล้วมันจะขึ้นหายากใช่ปะและหายากนั้นก็ต้องลุ้นเอาขึ้นไอ้นี่อีก ยากยาก
เหี้ย
รับจากอาหารปรุงและระยะเวลาเพิ่มขึ้น
มันระดับมาปรุงอะปรุงแล้วระดับไอ้เนี่ย MasterChef อะ
มันไม่ค่อยนี่เท่าไหร่หรอกมันไอ้นี่มัน buff เพิ่มไม่ยากแต่ว่ามันเพิ่มมันต้องใช้ EP เยอะ เราก็แบบคนอื่นคนอื่นก็เต็มเต็มกันแล้วล่ะสำหรับพวกที่เล่นนะแต่กูมีคนเดียวกูไม่เต็มกูไม่ค่อยเล่นนี่
เนี่ยกูเนี่ยยังค่ะ
นานๆทีจะกลับ
เหลืออีก4อัน
นี่ขนาดคนเล่นประจำนะเออ
สี่ไม่จะปล่อยไงแบบปล่อย AFK ฟาร์มไม่ได้แบบฟาร์มหนัก
นี่กำกิ้นทองคำกำกิ้นเนี่ยนะ
กรหัตถชิ
มันแบบเหมือนเร่งคำอ่ะ
คือกามคุณ
อะไรคือกำชื่อกำ
แต่ก็เตรียมหาแร่อะหาเตรียมมาหาแร่เผื่อไว้ก่อนอ่ะเผื่อไว้ใช้
ฮะ
กระตุกน้อยลงปะ
ไม่กระตุกนะ
ไม่แปลกหรอกเขายังไม่ได้ใส่อะไรเลย
เอ้ยหลุดอีกแล้ววู้
อยู่ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้เว้ย
อ๋อไอ้นี่มั้ง
ลาพื้นที่ลาตรงนี้ปะ
นี่มั้งตรงนี้มั้ง
นับเลยเหรอ
ยังไม่ใส่อ่ะ
มึงต้องขุดตรงนี้หรือเปล่าตรงกลางอ่ะเอ้ยแต่ว่าไอ้นี่มันไม่ใช่นี่เป็น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตรงเนี้ยจะไม่นับเว้ยมันจะนับตรงนี้แต่ตรงเนี้ยมันไม่น่าเกิดอ่ะ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้กูขุดรูไว้เพราะมันชอบออกมา
เอ้ยลูกพี่วู้ลูกพี่วู้ลูกพี่วู้ เอ้ยวู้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  AFK นี่แบบเขาเรียกอะไรนะฟาร์มระยะไกลนี่ระยะไกลวู้วู้ <laughs> ได้กำลังกายด้วย
ดีนะเว้ยแต่เปอร์เซ็นต์ drop figure โคตรน้อยเลย ไม่หรอกไอ้สองตัวเนี้ย drop ได้แล้วเพิ่งได้ตัวทันไดมาอีก
ไอ Core Keeper ไม่ดีตรงที่แม่งแบ่งสายไม่ได้นะเออ อยากแบ่งสายแบบ ก่อน
สายจัดๆอะนะ
จะเต็มไง
อย่างเช่นกูขาย
ไม่ใช่
ที่จริงน่าจะสายจัดๆนะเว้ย
ไม่ใช่แบบ อารมณ์เนี่ยอันนี้กูกำลังเห็นกำลังกายกูเออว่าอ่ะกูแบ่งสายจริงๆแล้วมัน85คือมันต้องให้สายใดสายหนึ่งแม่งเต็มก่อนไม่งั้นมันจะอัพข้างล่างไม่ได้เออกูอยากให้แบบแบ่งสายแบบอันเนี้ยสมมติว่าสามแถวเนี้ยก็คือแบบมึงสามารถเอาทุกอันได้เลยแต่ว่าต้องรวมกันได้ห้าถึงจะแบบสามารถที่จะเอาลงไป สายที่แรงขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยเออ
ต้องให้เต็มใช่ไหม
เออ
อ๋อเออเอาจริงนะ แบบสมมติกูขุดเหมืองใช่ปะขั้นแรกของขุดเหมืองอ่ะอันนั้นเต็มเลยเว้ยอันนั้นต้องเต็ม
เออมันต้องเต็มมันต้องเต็มเลยเออ
ใช่ไหม เออเหมือนเคยคุยอยู่รอบ
มันต้องเต็มแบบเออมันต้อง
จริงเสียดายอันนั้นอะ
skill ด้านใดด้านหนึ่งมันต้องเต็มมันก็เลยแบบเออแย่ไปหน่อย
ขั้นแรกอ่ะขั้นแรกต้องเต็ม
ตอนนี้ไม่ lag เพราะว่าแบบยังไม่เพื่อนผมยังไม่ปลูกอะไรนะเออ
ยังไม่ปลูก
เพราะว่าถ้าแบบเพิ่งปลูกก็คือแบบนั่นแหละไปหวัน
เว้ยมึงเข้าไม่ได้เลย
เอ้ยแต่เนี่ยแบบ
ไอ้
CPU ใหม่แล้วอาจจะดีขึ้นก็ได้นะเว้ย
จะลองจริงเหรอ
ไม่ต้องลองอ่ะช่างเถอะ
เอออย่าลองเลย ขนาดนี้เครื่องแรงยังไม่ได้เลยเครื่องแรงดูฟังเพลงไปไม่ได้เลย
ไม่แปลกไปไอสัตว์แม่ง polygon แม่งเยอะไอ้เหี้ยคำนวณอย่างเยอะ
เตรียมพื้นที่สำหรับทำไร่ใหม่ คำนวณ ไม่แน่ ไม่แน่ข้างหลังนั่นน่ะข้างหลังตรงนู้นน่ะ ได้ขุดเพิ่มแน่
คุณเพิ่มสีครับจาน
นี่อันนี้ไว้ใส่นี่อันนี้ไว้ใส่นี่บนรถน้ำ
เอาละคุณนึกว่าจะใส่ไฟ
นี่กูแยกไปใส่บนรถน้ำ หลักๆกูจะใส่ จุดทอดกูจะใส่ตรงนี้
ไม่นับ <laughs> ไม่ได้นับที่อะไรทั้งนั้นนะครับเออนี่ ใส่มั่วเลยนี่
เฮ้ยอย่าวางมั่วเด
ใส่มั่วเลยไม่ได้นับเลยว่ากี่ช่องกี่ช่อง ใส่ไปเถอะไอ้เหี้ยมืด
ให้กูจะวางเป็นระบบไงตรงนี้ไว้ใส่ท็อตเพราะมันจะมืด เพราะไอ้ตัวไม่ตัวชาวไร่มันจะเกิด
ไม่เกิดแต่ว่ามันไม่ได้เกิดได้เนี่ย
มันเกิดจริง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 แบบเกิดจังเลยเคยอยู่ดีก็งงแบบไอ้ข้างบนนั้นอ่ะกูก็ขุดรูก็ขุดคือไว้ให้ตากคือก็ออกไม่ได้เว้ยแต่มันเกิดมาเว้ยกูแบบงงเลยเว้ย
นะฮะ
ก็เดินไปทำไม damage กูโดน damage อะไรสักพักรู้ตัวทีชาวไร่มาอยู่ข้างๆเว้ย
อ่ะรอบนี้อยู่ทางขวานะทางขวาคือทะเล
แบบงงมากเลยเว้ย
ข้างล่างคืออาซิออส ไปขุดทางซ้ายไปขุดทางซ้ายเจอกำแพงก่อนไหม
มันจะใหญ่นะ
เตรียมพื้นที่เตรียมพื้นที่ก่อนที่เราจะไอ้นี่ไงแบบมาตีบอสไง
กำแพงอะไร ไม่ต้องก็ได้มั้งมึงเห็นขวาบนปะ
ขวาล่างดิ
มึงเห็นขวาไอ้
ไอ้ทางซ้ายดิทางซ้ายดิ
มึงเห็นเฉียงบนปะเห็นประตูเดิมที่ขึ้นปะแต่เห็นข้างบนอีกทีปะอันนั้นอ่ะ
อ๋อ
อันนั้นไปขุด ไอ้นี่อยู่
อ๋อ คนอื่นแม่งยืนกูเมื่อกี้เกียจยืน AFK กูก็เลยแบบเออช่างแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้ตรงนั้นไม่อะมันมีอะไรวะก้อนดีบุกไง มีก้อนดีบุกตรงนั้นแหละแต่ขี้เกียจเดินไงกูเลยสร้างประตูแล้วปล่อยไว้ให้มันช้าเสร็จแล้วค่อยกลับมา
กูมีรางรถไฟ <laughs> กูใช้รางรถไฟอย่างเดียวเลย
ก็ใช้นะตอนถ้าไปแต่ ตอนนี้ไม่ใช้แล้วไปค้าประตูตรงหน้าสปะไอ้ที่ฟาร์มละมนุษย์ถ้ำ
อ๋อฮะ
ไปเวลาอันนั้นก็ใช้ดีนะปล่อยอ่ะปล่อยก็ได้ถุงมา4 ชั่วโมงได้แต่ได้น้อย
โอ้กดผิด <laughs> กดผิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ขวาไปทางขวา
นานนานทีนานๆทีไม่ได้นานๆทีเล่นเออ นี่ ไหนดีบุก มึงทำไมไม่ทำระบบให้แม่งเผาไปเลยวะ
เยอะปะ ไม่กูปล่อยแล้วเอามาวางไว้ที่บ้าน
629 600 กว่า
เดี๋ยว ได้600เหรอ
ไม่จริง
ปาบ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 
นี่ไง
เต็มเลย เต็มตื่นเลย
กูไกลอยู่นะแต่ใหญ่นะเว้ยดูดิตั้งแต่นี่เราอยู่บนนะนี่ขนาดบนนะนี่อยู่ปลาย
เออ
แต่กูจำได้เนี่ยมึงเห็น ไปปลายเนี่ยปลายก็ไม่ใช่
เออ
ไปปลายก็เอาเรื่องอยู่นะไปปลายอะ
วันที่ 10เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งวันนี้
ไปปลายของอยู่ฝั่ง RTO ก็เยอะอยู่นะ
วันจันทร์ใช่ไหมวันที่ 8 อังคาร9 พุธ
อืม มัน
พฤหัส พฤหัส
พฤหัสมั้งถ้าจำไม่ผิด
โอเคเดี๋ยวพฤหัสก็นั่นแหละ เดี๋ยวลองเล่นแล้วกันไม่ก็วันศุกร์อ่ะเออ
จุดจ้าละจุดจ้าเวลาวันที่10แพทใหม่มาวันต่อมาต้องไปอบรมต่อ
<laughs> ฮ่า
สรรหาเรื่องเวลาถูกจริงวันอัปเดตอ่ะ
นี่แบบที่ขึ้นไปยาวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะคือแบบไปหา ไอ้คือเรียกอะไรทุ่ง ไปหาบอส อะไรก็ว่าไป
ไม่ใช่เรียกว่าอะไรนะ ยาวๆเหรออันไหนยาวๆไหน
ไอ้นี่ไงทะเลอะ
สลาบ
ทะเลดาวอ่ะ
ทะเลไม่ใช่ต้องเรียกว่าไปหา item ทำอาวุธ
มึงบอกไม่แต่สนุกไอ้แบบไม่เก็บของซ้ำที่อาซีออสนี่แบบโอ้โหอาซีออสทองนี่แบบ เต็มเอียนเลย
อันนั้นมันหาง่ายไงมันหาง่ายแต่อันนี้แม่ง drop ยากจริง drop ยากถุงอะ drop ยากแล้วเอาแม่งไอ้นั้น drop ยากกว่า drop ยากกว่าถุงอีก ไล่มอน
คิงสลามใช่ไหม
ยิงสลามขาดไอตัวชาวไร่ไอเห็ดน้อย เห็ดน้อย
เห็นน้อยมันก็ทำไล่ไปดิ
บอส บอสฟ้าฮะ อยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
ไหน
กูเดินเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเดินมา เดินมาก็ตีเดินมาก็ตี
อ๋อ สวัสดี วู้ วู้ อยากได้เห็ดหรือเปล่าอยากได้เห็ดเปล่านี่จานเว้นนำโชค นัก
กูคิดมาว่าจะมีบอสเห็ด
ปาดเกลือ แต่ได้เห็ดเยอะเหมือนกันนะเออ ดูดิ
ให้เห็ดเยอะมัน drop ด้วย
เออไล่เห็ดสบาย
ตัวน้อยมัน drop ด้วย จะปล่อยอ่ะปล่อยเฉยๆเดี๋ยวก็ drop มันก็ spawn เรื่อยๆ spawn เรื่อย
ๆเชื่อกูนึกว่าแบบเออถ้ามันจะให้ spawn ดีๆเอ้ยตกใจ คิดว่าถ้าให้จะ spawn ดีๆนี่น่าจะต้องไอ้นี่ซะอีก
ๆทำอะไร
ขุดไง
ไปทำพื้
จะได้แบบเป็นห้องให้มันสี่เหลี่ยมจริง
เฮ้ยกูว่ามันดูมีมิติดีเฮ้ยเออจะวางก็วางเว้ย
นี่ไงมิติ มิติ
อืม
นี่มิติมิติเหรอมิติไงนี่นี่นี่
เดี๋ยวก็ขยายไงไม่หรอกปัญหาคือกูไม่ค่อยไปขุดไอ้พวกเศษอันนี้ที่ อีกโวนึงไงกูชอบกูตี
ของกูเต็มมาเนี่ย
drop ตี drop ตี drop อย่างเดียวไง
ของเต็มแล้วเอาไปบ้าง
เนี่ย figure มึงเอาไปไปเนี่ยอ่ะ
ไม่ต้องการ
figure อ้าว ทำไมอ่ะ
กูไม่สะสม figure ไอ้เหี้ยแล้วยิ่งไอ้เหี้ยไอ้สับปะรดนี่อีกกูไม่เอาหรอก
ก็ดึงตก ไม่กูมีอยู่แล้วไงแล้วมึงเอาไปมึงขุดไปตั้งสองตัวแล้วไงมึงก็เอาไปให้สองเซตเลย
อะไรกูได้ตัวหนึ่งแล้วไม่เป็นไรหรอกเออไปเถอะ
ได้ใหม่กูก็ไปตีอีกรอบ เอาไปเอาไปเอาไป
ไม่เอาเว้ยไอ้เหี้ย
เอาไป
เอาไปย่อยทิ้งไปไม่เอา
ไม่ได้ย่อยว่ะเดี๋ยวขอลองย่อยดิ
วันนี้มีไลฟ์มา
นะวันนี้ไม่มีอะไรอะไรนี่ก็ตีไงก็ไรเสร็จแล้ว
มีไลฟ์ของไอ้เดวา
DayMoMan กับเดวาไหน
เดวา
เดวาไหนอะ
เอว่าไหนเอว่าไหนแฟนพี่เนสนะ
ไอ้ที่มันขายอุปกรณ์คอมมาเป็นเพจนะ
กูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ใครใครวะ
เขาแจกของเลยแจกจอยไง29 นิ้ว200 เฮิร์ตซ์
มึงก็ไปดิ
เพจเหี้ยอะไรหน้าม้าเปล่า
ใช่ 3 ทุ่ม ไม่เพจนี้ก็ตามนานแล้ว
อ๋อ
เพจดีอยู่
70ได้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ก็เป็นแบบอันอะไรสักอย่างนะ
ไอ้สลามโอ้โห
กับบริษัทหนึ่งอะ
เฮ้ยนี่ไงพื้นที่เห็นล้า
อืม
เพจ
แล้วสภาพอย่างกับโปเกมอน
แจกการ์ดจอด้วยนะ ขอให้ได้ขอให้โดน <chuckles>
ใครไม่มาพึ่งโชคกัน
เออกูก็พึ่งอยู่นะ
ไอ้พึ่งอะพึ่งแหละแต่แบบแม่งจะคิดว่ามันหนึ่งในล้านนี่ใครแม่งจะแบบโดนวะ ไอเสียงไม่มีปัญหาหรอกไอ้เหี้ยแต่เสียงแล้วแบบ เสียงแล้วแบบไม่ได้เหี้ยอะไรกลับมาเสียลมอะ นึกถึงไปดูแบบโอเวอร์วอตเฮียแบบสามประมาณ5 วันมั้งตอนนั้นนะเออ แบบไอเราก็อยากจะได้ไอ้นี่ใช่ไหมล่ะเอออยากจะได้ point งานแข่งอะเออเพื่อที่จะแบบมาปลดล็อก skin เออ สรุปไม่ได้
ไม่นะน่าสงสาร
ได้มา50 point เองเฮียของ ID ก็คือถ้าอยากได้ skin หนึ่งก็ต้องใช้150 point เฮียคือได้มา50 point เฮีย โคตรเหงาเลยเฮียชิงแชมป์อะไรพวกนี้ก็รู้หมดแล้วเออ แต่นั่นแหละ comp ต่อให้ชิงแชมป์ไงก็น่าเบื่อเฮียมัน comp มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะเอ้ย ไม้นี่ไงสลามลื่นมึงอะ
อันนี้หมวดไหนเนี่ย
มงกุฎสลามลื่นอะคูณ5
ทำไม
<laughs> อยู่ในกรงอะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงมัน drop
มึงกดอะนะเอองั้นแหละกูก็ปล่อยไปงั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยมีอารมณ์ค่อยเดินไปเก็บ เพราะพอมงกุฎตารามเรื่องมัน drop เยอะแล้วไง เอ้ยมงกุฎแค่มงกุฎอ่ะมัน drop มาเยอะแล้วไงเลยไม่ไปเก็บ ไม่หรอกเดินไปเก็บอ่ะ ไปขุดอ่ะก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็ตกแต่งก็มีแล้ว กูอยากกูรอนี่แหละเซตไอ้พวกเซตสลามลาวาอยากรู้ว่ามันเป็นไง
อันดี แล้วก็
น่าสนเนี่ย
รอดูวันที่10
ไม่หรอกอยากแว้นด้วยอยากแว้นรถด้วยแหละ
น่าจะต้องมีออฟทลงออฟทลีอะไรอย่างงี้ป่ะ
ต้องว่าทำเป็นชิ้นส่วนอะเมื่อกี้ป่ะ ทำเป็นชิ้นส่วนแยกแยกแยกแล้วก็เอามาค้ารวมกัน
มึงต้องเอามาอัปเดต map ใช่ไหมอัปเดต map ก่อนแล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหม
อ่าอย่าอัพมึงก็อัพก็อัพดิ
อัพไม่ได้ดิมันต้องให้เจ้าของห้องมาอัพแล้วก็
มึงอย่าขยับนะ
ไม่งั้นมันจะไม่เห็น อะไร
อย่าว่าต้องมึงอย่าขยับนะ
ขยับพี่อะไร
ไม่เห็นกูอัพเองกูอัพเองยัง5 วิเลยด้วย
เหรอ ไหนดูดิ
เออ มึงอย่าขยับนะ
ขยับไงต้องกดก่อน
ได้ยัง
ไม่อัพเลย
โอเคเสร็จละ
ฮะ
เนี่ยกูอัพละ
กูยังไม่อัพเลย
เนี่ยกูกดอัพแล้ว
กูยังไม่อัพเลยเนี่ย
ได้เหรอ มันถึงไหนอะแมปมึงอะ
เออ กูเห็นว่าแบบมึงแบบไปที่เราอะไรนะช่วยกันไป หาไอ้เนี่ยไอ้สลาม ไอ้ไม่ใช่ไอ้เออสลามมงกุลสลามมาตอนนั้นนะเออแล้วก็ไอ้เส้นตรงๆบนไอ้เนี่ยเออแล้วก็ไม่เห็นที่อะไรเลย
ก็ประมาณนั้นแหละกูก็ไม่ได้อัปเดตเยอะหรอก ไม่คือไม่ต่างจากเดิมหรอก
ไม่ไงไอ้พว กฟ้าๆอะไรพวกนี้ที่แบบมึงไอ้นี่ไงที่แบบมึงไป mark ไว้อะเออกูเห็นเป็นสีดำอยู่เลย
โอ้ปล่อยเถอะปล่อยเถอะอันพวกฟ้าๆนั่นคือจุดแรกกูเวลาจุดเก่าหมดกูก็ค่อยขับเรือไปขุดไงปล่อยเถอะจุดฟ้าๆจุดฟ้าๆกูตั้งเป็นจุดแรกไง
จริงๆจริงๆแค่ขุดแค่ก้อนเดียวก็เหลือๆแล้วเหี้ยใช้อะไรเยอะแยะ
อยากรู้จะว่าเยอะไม่เยอะมึงมาดิ โอ้ย มึงดูกล่องนี้ มึงดู
เจ็บเหี้ยอะไรนักหนา
ก็ปล่อยอ่ะก็ไม่เผื่อมันต้องใช้จริงไง เผื่อมันต้องใช้อ่ะ
ดูดิโอ้โห
เฮียตันละ แถบ
ใส่เลยฮะ
ไม่ไอออคารีนะออคารีมัน drop ง่ายมัน drop เยอะ มันได้เยอะ
ได้เยอะ
Easy ตลอดครับ easy
แฟดใส่เพื่อน
โอ้โห
แต่รู้สึกแบบมันยิ่งของมันดีใช่ปะมันก็ต้องใช้ของแร่ใหม่ๆเยอะขึ้นอ่ะ มันใช้แต่แร่ใหม่ๆอ่ะแร่เก่าๆมันก็เราไม่ค่อยใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อีกอ่ะ
ไปจนโชค ไปจะได้สายเบ็ด
ฮะ อุ้ย
อะไร
มึงทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร
แขนออกเลยเอ้า
เอ้าทำอะไรอะ
เอาแขนออกเลยเอ้ามึงทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอะก็เดินผ่านมือเฉยๆอะ
กูไปยิงอะไรเล่น ฮะ
ไม่ได้ยิง
กูหลุดออกมาเลยไอ้เหี้ยมึงไปยิงอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ยิงไอ้สัตว์มึงไปดูไลฟ์ได้เลยกูทำเหี้ยอะไรกูแค่เดินปกติไอ้เหี้ย
อ้าวหัวเซิร์ฟอะคิดดูดิเหี้ยเดินอะ เซิร์ฟ
โอเควันนี้ก็มาจากไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด
เซิร์ฟมันเก่าแก่ไม่เก่าแก่
subscribe ให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็DayMoMan วันลองเกมก็ลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับไป